สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับโอสาระน่ารู้เกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติเหมือน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเปิดบัญชีแต่ละธนาคารว่ามันง่ายหรือยากขนาดไหน แล้วก็แรงงานข้ามชาติของเราสามารถเปิดบัญชีได้ไหม ก็บอกตรงๆตอนนี้สามารถที่จะเปิดบัญชีได้แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำธนาคารที่สามารถที่จะเปิดได้ง่ายที่สุด แล้วก็พกพาเอกสารแค่สองอย่าง โดยที่ไม่ต้องพกพาเอกสารเป็นปึกไปเปิดเหมือนธนาคารอื่นๆนะ ก็วันนี้สำหรับการเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพ เอกสารที่เราต้องพกไปด้วย ที่เราต้องพกที่เราต้องเปิดบัญชีมีอะไรบ้าง เราดูกันเลยค่ะ หนึ่ง พาสปอร์ตที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันที่ยังไม่หมดอายุหรือว่าไม่ขาดการรายงานตัวนั่นเองนะคะ สอง ใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit ของเราที่เราใช้อยู่นะคะ แค่พกสองอย่างนี้นะคะ คู่กันเพื่อเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพนั้น ธนาคารกรุงเทพนะคะ ถ้าเราไปถึงแล้วเราบอกพนักงานว่าเรามาเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็เราก็โชว์พาสปอร์ตกับใบอนุญาตทำงานให้เขาดูนะคะ และพนักงานของเขาก็จะเช็คว่าบัตรเราหมดอายุหรือยัง หรือว่าพาสปอร์ตขาดรายงานหมดอายุหรือยังประมาณนี้ค่ะ และเขาก็จะให้เอกสารเราที่เราต้องกรอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอ่านออก เขียนได้เราก็กรอกเองได้นะคะ แต่ถ้าเราอ่านหนังสือไม่เป็นก็บอกกับเจ้าพนักงานโดยตรงว่าเราไม่สามารถที่จะเขียนหนังสือได้นะคะ พนักงานของเขาก็จะกรอกให้เรานะคะ ก็ต้องใช้เวลาในณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าจะไปขอแนะนำไปในวันที่คนไม่เยอะนะคะสำหรับคนที่กรอกเอกสารด้วยตัวเองไม่ได้นะคะโอเคสำหรับการเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพก็มีประมาณนี้นะคะ สามารถเปิดได้ทุกที่ทุกสาขาแล้วก็สามารถเปิดได้ทั้งแรงงานข้ามชาติของเรามีอยู่สามประเทศก็คือเมียนมา สปป.ลาว แล้วก็คัมพูเชียนะคะ วันนี้สำหรับการเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปถ้าถัดไปถ้ามีสาระน่ารู้อะไรเราก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ บ๊ายบาย